มาบัดนี้ เห็ดเห็ดเก็บเห็ดกันพี่น้อง เริ่มออกแล้วนะคะ เห็ดผึ้งแดง วันนี้ ขอเก็บเป็นบุญตาปาดขา ทั้งขาทั้งดอก ใหญ่ไม่ปานีใคร ปาดโท ตามดอกแกงอิ่มได้จ้ะนี่ เห็ดผึ้งแดงเลยจ้ะ โอ้ยเจ้าก็อย่าพากันเรียนนะลูกก็เห็นแม่ตกใจ น่าจะมีอีกหน่อยเนาะ เมื่อวานก็เห็นดอกหนึ่งวันนี้ก็เห็นดอกหนึ่ง เห็นมือละดอกผมบอกว่าไผสิทนมาเก็บทุกมือแท้ โอ้ย เดี๋ยวพาไปเอาดอกนั้นพี่น้อง โอ้เพิ่นถือฝนบานคักแน่พี่น้อง ถือฝนบาน ก็มาเอาดอกนี้ ที่เรา ดูไว้เมื่อวาน บานคือกัน พี่น้อง เห็ดผึ้งแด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 ง นี่จ้ะ ดอกนี้ สะอ่อนเด้ มีอีกบ่ จริงแถวนี่เพิ่นออกเพิ่นก็จะออก ต่อต่อกันไปเด้อจ้ะ ดอกใหญ่ดอกงามพร้อม แต่ ณ ปีนี้หล่อนก็เริ่มวาย ไม่ค่อยออกให้เราเห็นแล้วจ้ะ พี่น้องหลังจากไปเที่ยวมา บางทีล่ะ เข้าป่าครั้งแรกนะคะโอ้ย กล่องกระดายเนาะอือ บ่ยอมให้คอย ใส่อย่างมีคุณภาพเลยเนาะ เพราะว่า ลูกสาวก็สั่งเด็ดขาดว่าไม่ให้ถอด เคสออก <laughs> ก็กลัวโทรศัพท์เขาแตก เพราะว่าแม่ทำแตกมาแล้ว สองเครื่อง <laughs> หลุดมือพี่น้องเอ้ย โอ้เห็ดเพิงแดงดอกแหลกแหกหมานใน การกลับจากทริป ไปที่นครพนมมานะคะ เราก็มาเจอเห็ด แล้วเห็นอยู่พุ่นดอกหนึ่งเท่าแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เพิ่นออกต่อมาตั้งแต่ตอนเขาเก็บได้ดอกแรกเนาะ ก็เลย เขาซ้ำซาอยู่ในป่านี่พี่น้องติ สิได้ตะขาละจ้ะนี่ ดอกเพิ่นก็เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อซะโอ๊ย จักสิจับทางใดกล้องก็ได้เนาะ อื้อ ดอกเพิ่นเน่าละจ้ะ โอ๊ย เสียดายเด้เนาะ ดอกใหญ่มากนะคะตรงนี้ ถ้า ดอกนี้ก็เท่าแล้วพี่น้อง บานเออเสืออาซา ในวันนั้นแหละนู่น ก็หักโมแมบลง สิได้แกงหมอแนวนี่พี่น้องเอ้ย ขึ้นอยู่นั่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ย เราว่างเว้นเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะออกต่อหรือไม่ เราก็เลยไปเที่ยว กลับมาก็ได้แบบนี้เลยจ้ะ พี่น้องจ๋า ได้เท่าไดก็เอาตัวเนาะ อยากแกง แกงเห็ดครั้งแรกออกครั้งแรกนี่ แซ่บแท้ได้จ้ะ ขอบอก ถ้าเพิ่นออกหลายๆแล้วออก ร่วมก็เห็ดชนิดอื่นเนาะ เห็ดผึ่งแดงนี่เพิ่นจะเป็นเห็ดที่ออกก่อนหมู่ เพราะฉะนั้น เห็ดที่ออกครั้งแรกก็ จะอร่อย ใครก็ อยากจะกินเนาะเป็นครั้งแรกมันก็เลยอร่อยเป็นพิเศษจ้ะพี่น้องจริงแล้วมันก็คือกันก็ทุกยามนั่นเลยจ้ะ แต่ความ ว่าคนเก็บได้เป็นครั้งแรกเนาะก็อยากชิมชิมแล้วก็ว่ามันแซ่บ หันหลังกลับไปเห็นดอกหนึ่งพี่น้อง คือกล่องผ้ายางนี่เด้อ เพราะ เราก็อาศัยหาไปด้วย มองไปด้วยนี่ อึ๊บนี่ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งแดง นะคะ โอ้ย ได้แต่ดอกมันบานเนี่ยเนาะจ้ะ ดอกหน่อยเพิ่นเกิดสุดใหม่มันบ่ทันออกคือ ได้แต่ดอกที่เพิ่น มันบานออกสุดที่แล้วล่ะค่ะ ที่เฮาบ่เห็นเนาะ เรามาวันนั้น ก็ เห็นแค่ดอกเดียว สองดอก แต่พวกนี้เพิ่นเกิดตาม หลังมาก็เลย มองไม่เห็นเพิ่น ปิดกล่องไว้ก่อนพี่น้องพ่อจังสิพาเมืองอีก อาเห็ดหูหนูพี่น้อง บ่คิดว่าสิพ้อ ออกจนเน่าจนเฒ่าก็ละจ้ะ เห็ดหูหนูเด้อจ้ะนี่ พุ่นน่ะ เต็มขอนอยู่ โอ้ย มาบ่ทัน พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นก็มาเฮาก็บ่ได้สังเกตคิดว่า แม่นเห็ดขอนที่ว่าออกน้ำขอนที่กินบ่ได้นะจ้ะ เฮาบ่ได้สังเกตก็เลยบ่ได้เอาบ่ได้ถ่ายเพิ่นฝนตกใส่สองมื้อสามมื้อเด้จ้ะนี่ เน่าหมดเลยเห็ดหูหนูนะคะเนี่ย เนี่ย กินได้จ้ะ ไปแกง แม่นแซ่บเด้อจ้ะ โอ้ย เห็ดผึ่งก็บ่ได้ เห็ดหูหนูก็มาเน่า เสียดายเด้เนาะ เห็ดผึ้งแดง มาทางนี้ก่อนพี่น้อง เห็ดต้องค่อยๆหานะจ๊ะ จะไปหาหลวกๆบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินนะ <laughs> ต้อง ค่อยๆ สอดใส่สายตา หาตาบางทีว่า ต้นไม้ต้นเดียวเพิ่นก็บังมิดเด้อจ้ะ <laughs> เห็ดชนิดนี้ เพราะฉะนั้น เราต้องค่อยๆซอม พออีกจังสิเปิดกล้องอีกเด้อจ้ะ เห็ดหูหนู โอ้อีกแล้วพี่น้อง เป็นตุ้งเปื่อยๆ โอ้ ไม่ได้กินดอก เปื่อยเบิดแล้วพี่น้อง เห็ดหูหนูนะคะ เนี่ย โอ้ เปื่อยถิ่ม มามาบ่ทันเนาะ ออกตลอดที่แล้วแล้ว เปื่อย เสียดายเด้ ทำมาไม่ทัน มันไม่ได้มีเยอะ อะไร ว่าสิพอแต่ละขอน อันนี้ต้นอะไรเป็นตุ่มๆเราก็ไม่รู้ เสียดายเด้ ไปซ้ำนี่ละพี่น้อง เอาเจาะเอเจ แต่ว่าขาเพิ่นงามด้วยจ้ะ ดอกนี้สวยกว่าหมู่ เบิดป่าก็มีแค่นี้แหละพี่น้องป่ามันป่าหน่อยเนาะเอาบ่กล้าไปป่าใหญ่คือเขา ก็มาเลาะป่า ที่แถวบ้านนี่ละจ้ะ ได้ซ้ำนี่ละค่ะ บ่หลาย แต่ก็ มันสิแกงกินผู้เดียวก็อิ่มอยู่จ้ะ แต่เราเอาไปแกงใส่กับเห็ดชนิดอื่นเนาะจ้ะ แกงใส่กับเห็ดชนิดอื่น เราก็ พอได้อยู่ กินคนเดียวก็อิ่มอยู่จ้ะ แต่กินหลายคนบ่อิ่มคัก <laughs> ใส่น้ำหลายๆสดปูละสอนบ่ แค่นี้เลยค่ะเห็ดเผิ่งแดงของเฮา เนาะโอ้ย หาพอได้แค่นี้เลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ทันออกจ้ะเพิ่นออกแต่สุดที่แล้วแล้วก็ออกต่อเนื่องมา บ่หลายเนาะจ้ะถ้าเพิ่นออกชุด นี่หลายก็คือหลายบ่หลายก็คือบ่มีเลยจ้ะ ก็เป็นอันว่า เห็ดผึ้งแดงนี่เฮาตัดไปได้เลยสำหรับปีนี้